สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปัง หน้างาขาวส่งครูสนันทากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย นะคะ เราจะมาละลายเนย อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ
ให้เหลวนะคะ
เอ่อ
ประมาณใช้ประมาณร้อยห้าสิบกรัม
เราก็ต้องแกะนะคะ
ไอ้เท่าไหร่ได้
นี้เราก็ได้เนยที่ละลายมาแล้วนะคะ เราก็จะมาตวงกันต่อเลย
อะไรก่อน เติมแป้งก่อนต้องเติมแป้งก่อนค่ะแป้งประมาณ
ค่ะ
เท่าไหร่
ห้ากรัม
โอ้โห
ห้ากรัมก็นิดเดียว
กูกะมาถูกนะ
มานี่มา
หยิบนึงอ่ะ
ชมพู่ ต้องทำไงดี
แล้วก็ปาดเลยสิคะ อย่ายื่นบ้านก็ผมไอ้เหี้ย
มีกันไกลปะ
ได้แล้ว
ที่เราของบ้านเลยค่ะถูกไหม
อันนี้คืออะไร
เอาที่รับพี่ไหมมึง
กูจะไปซื้อตัวยังไงวะ
จับไปก็คือตื้อไปเลยค่ะ
ไม่ต้องผมแต่ได้เหมือนกัน เราประยุกต์ใช้นะคะ
ชมพู่ใส่ละ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่
ห้ากรัม
อันนี้เราไปเจาะนมข้นหวานมาแล้ว เดี๋ยวเรานมข้นจืดนมข้นหวานเท่าไหร่
ใช้ประมาณหกสิบอันนี้ไม่เท่าไหร่
บ้านมึงพูดอยู่แล้วปะมีดอ่ะ
โอ้โห หกสิบก็ประมาณ
ช้อนนึง
ประมาณสองช้อนแล้วกัน
เยอะไม่เจาะให้กูเป่าได้ด้วยวะ
มานี่มามามาเอาจอให้ไหม
นี่นะคะเราใช้ใช้เป็นนมข้นจืด
สามสิบมิลลิลิตร
ประมาณนี้เหรอ
ยังยังไม่ถึงสาม
ก็ประมาณสองสามช้อนอะ
อืม แล้วหกสิบเมื่อกี้ล่ะ
อันนี้น้ำหนักมันเบาไงมึง
อืมพอยัง
สามสิบมิลลิลิตรมันเท่ากับอะไรวะ มันอยู่ในหัวกูอะ
ช็อตนึงอะ
สามสิบมิลลิลิตร
ช็อต
อีกนิดนึง
แล้วถ้าอะไรอ่ะนมข้นอ่อนต้องใส่อีกปะ
ต้องใส่อีก
พอยัง
มาพอก่อน
ต่อไปก็น้ำตาล
ไม่ใส่นม
อืม ประมาณสักสิบ สิบวิ
ขนมปังเลอะเทอะของอันนี้อ่ะ
เออ
เออ
คู่หูต้องพูดขนาดนี้
ตัดสามปะ
อืม แบบครึ่งอะตรงกลางเออแค่นั้น
มันช่วง
ซึ่ง อืม
แล้วมึงจะกินก่อน
อ่า
ทำเยอะไหม
ประมาณแค่นี้พอละ หูทำต้องทำเยอะดิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
สี่ต้องใส่
แผ่น
มึงใส่มึงใส่มาเลยยังไงมันก็ต้องหวานอยู่ดี
อืม อืมเอาอีกไหมเผื่อพวกเรากินด้วยถ้าคุยแบบเอาคุณน้ำแกงกิน
เออ กูแบบกินขนมหวานเยอะมาก
เอาหมดเลย
ได้เราจะซื้อให้มึงเพิ่มมาอีกให้มันหอม
เหลือไว้สองแผ่น
อืม
โดยกินเหรอ
ให้มันนัวให้มันนัวอืม
นี่ มึงพอแล้วบอกกูนะ
มันหยดหยดอย่างเงี้ยใช่ไหม กูว่าช้อนหนึ่งก็พอเลย
ขนมปังเราใช้ประมาณ
พอพอพอ ใส่ยาก
เราใช้ประมาณหกแผ่นปะ
เออ
ขนมปังใช้หกแผ่นนะ ขออนุญาตนะ
มึงกูล้างมือสะอาดแล้วนะกูล้างมาสามสี่รอบ
มึงกูมีถุงมือนะ โคตรฉ่ำอ่ะ หน้าคือแบบ ขนมปัง
มึงเราต้องทำสองรอบปะ
ด้วยเหรอ แต่ถ่ายแค่รอบเดียวพอ
อืม
จะใส่ได้อีกแผ่นหนึ่งนะ
โคตรน่ากินอ่ะ
อยู่แล้วกูเป็นคนทำไง
กินไหมคะ น่ากลัวมาก
โอ้โหไอ้ หนูกูตีนจมไอ้เหี้ย
อ่า
ใส่ทุกอันเลยไหมใส่ทุกอันเลย
ถ้ามาได้อีกรอบนึงเราก็ค่อยนี่
ถ้ามันตกให้แม่ดูดีกว่า
นี่เหรอ เอาแล้วพอแล้ว กี่นาทีนะ
ยี่สิบ
เป็นสิบนาทีก่อนไหม
ถึงสาม เออเออเออ
ก็คือมานี้ เรามารอกันค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว